คุณหมอแดน คุณหมอกัมปนาท ตันสิทธบุตรกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอสวัสดีครับ
ครับ
คำถามแรกเลยดีกว่านะครับเป็นคำถามที่ถูกส่งเข้ามาจากหนุ่มทางบ้านของเราเขียนมาว่าผมกับแฟนรู้จักกันมาเกือบหกปีแล้วในระหว่างนี้รักและก็เลิกกันมาสามครั้งครับกลับมาคบกันครั้งล่าสุดตอนเมษายน
ครับ
จนถึงตอนนี้เนี่ยเราเคยมี small sex นะครับซึ่งก็หมายความว่าไม่ถอดกางเกงแต่ถอด
อืม
ข้างบนนะครับ มี small sex กันมาประมาณห้าครั้งแล้วจนมาครั้งล่าสุด เธอมาหาผมที่หอพักเรามีอะไรกันจริงๆและหลังจากนั้นเธอเปลี่ยนไปเลย ไม่ยอมขึ้นห้องที่หอผมอีก ไม่ยอมมีอะไรทั้งสิ้น อีกทั้งยังขึ้นเสียงใส่อารมณ์กับผมด้วย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้ทั้งทั้งที่ตอนที่เรามีอะไรกันเธอก็มีความสุขถ้าวันหนึ่งเธอไม่ยอมขึ้นมาบนห้องจะแปลได้ไหมว่าภายในใจเธอไม่ได้รักผมแล้วผมเองก็ไม่อยากเลิกกับเธอเพราะเธอเป็นคนดีมากและจะหาคนดีๆแบบเธอไม่ง่ายนะครับผมจะทำยังไงให้เธอยอมมีเพศสัมพันธ์เหมือนเดิม อาจจะดูเป็นคนเห็นแก่ตัวเพราะบำบัดความใคร่ด้วยตัวเองมันก็ไม่ได้อารมณ์เท่าไหร่ครับให้คุณหมอช่วยอธิบายหน่อยกันเลยกันว่า small sex เนี่ยสำหรับคนที่ไม่รู้จักนี่มันคืออะไรนะครับ
ค่ะ
คือเหมือนกับการมีเพศสัมพันธ์แบบครึ่งๆกลางๆอ่ะนิดๆหน่อยๆคือ
ครับ
มันก็ไม่เชิงว่าแค่มองหน้ากันแตะเนื้อต้องตัวกันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นมันอาจ
ไม่มีการสอดใส่ ครับ
ค่ะ
จะมากกว่านั้นไงแต่อาจจะไม่มีการสอดใส่เกิดขึ้น
ค่ะ
ก็คือเป็นการแบบว่าถูไถกอดกันจูบกอดอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเปลือยแค่ท่อนบนเฉย
แค่นั้นเอง อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ คือบางคนอาจจะไม่ใส่เสื้อผ้าแต่ว่าไม่มีการสอดใส่ก็อาจจะ
ๆครับไม่สอดใส่
ค่ะ
ถือว่าเป็น small ก็ได้
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ
คุณหมอคะ ช่วยวิเคราะห์ความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ รู้สึกว่าคู่นี้ค่อนข้างลึกซึ้งเหมือนกันนะ
ตอนนี้ฟังดูกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ซะเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าเนื้อหาจริงๆมันเป็นเหมือนกับเรื่องของการสื่อสารแล้วมีปัญหา
อืม
คือไม่ได้สื่อสารกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ค่ะ
ระหว่างเราสองคนอยู่ดีๆก็หายไปอยู่ดีๆก็มีท่าทีที่ไม่พอใจซึ่งกันและกันแต่ประเด็นนี้น่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญมากกว่าแต่คนถามเนี่ยไปใส่ใจในเรื่องของการมีทำไมเขาจะยอมมีเซ็กส์ไม่มีเซ็กส์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแก้อย่างนี้มันก็คงแก้ไม่จบหรอก
ก็ควรจะแก้ตรงที่
นะครับ
การสื่อสาร
เปิดใจแล้วก็สื่อสารกันเรื่องของความรักความสัมพันธ์ปัญหานี้
ครับ ใช่ประเด็นมันคือว่าทำไมถึงไม่สื่อสารแล้วเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ครับ
อืม
นะทีนี้ถ้าเกิดไม่สื่อสารแล้วทำให้เข้าใจกันคนละแบบเนี่ยมันก็จะมีปัญหาตามมาอย่างเงี้ยก็คือคาใจทั้งสองฝ่ายว่าทำไมเขารู้สึกแบบนี้ล่ะทำไมเขาถึงหายไปถ้าถ้าวิเคราะห์ดีๆจะเห็นว่าในระยะเวลาที่คบกันหกปี
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรกันแค่ห้าครั้งแล้วห้าครั้งนี้เป็น
ครับ
small sex ก็คือไม่ค่อยมีอะไรมากมายนักเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ถ้าเฉลี่ยแล้วก็ถือว่าน้อยนะปีหนึ่งไม่ถึงครั้งหนึ่งด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันไม่มีอะไรหวือหวาไม่ค่อยน่าตื่นเต้นมากมายตรงนี้เนี่ยก็โอเคล่ะก็ถือว่าเป็นเซ็กที่ปลอดภัยใช่ไหมครับแต่พอมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยมันมากมากกว่าที่เคยทำเนี่ยก็ทำให้เกิดการเปรียบเทียบว่าเพราะเขาจากไปหรือเขาไม่พอใจก็น่าจะเป็นจากสาเหตุนี้
ค่ะ
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วอาจจะไม่ใช่จากสาเหตุนี้ก็ได้เพราะว่าในคำถามรู้สึกจะบอกว่าในช่วงเวลาที่เรามีอะไรกันผมก็รู้สึกว่าแฟนผมมีความสุข
อืม ค่ะ
ใช่ไหมแสดงว่าเขาก็อาจจะมีความสุข
อืม
คุณหมอมีเทคนิคให้ฝ่ายชายไหมคะว่าจะเปิดประเด็นในการพูดคุย
อืม
ครับ
ที่จะสื่อสารเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเนี่ย
ครับ
ยังไงดีกับฝ่ายหญิง
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าคุณผู้ชายอย่าตั้งประเด็นว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วไม่ได้มีหรือว่าสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองขอให้ตัดประเด็นนี้ไปก่อน
เอาเรื่องนี้ทิ้งไปก่อน
ไปเข้าใจความรู้สึกของเขาก่อนสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าคุณผู้หญิงคนนี้ตอนนี้คิดอะไรแ
ครับ
ค่ะ
ฟนเรารู้สึกไม่สบายใจเรื่องอะไรถูกไหมครับผู้หญิงก็คงต้องการให้ผู้ชายใส่ใจความรู้สึกตัวเองต้องการให้ผู้ชาย พูดแล้วก็ถามบ้างนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้กลายเป็นผู้หญิง
แล้วผู้หญิงจะกล้าตอบไหมเพราะผู้หญิงบางทีพอคุยเรื่องความไม่สบายใจ มักไม่ชอบตอบให้เราเดากันเอง
ทีนี้มันก็ต้องถามว่าสัมพันธภาพของเรากับเขาเป็นยังไงแหมคุณคบกันมาตั้งหกปีนะครับ
ครับ
ค่ะ
มันน่าจะมีความสัมพันธ์ที่ไว้วางใจไว้เนื้อเชื่อใจและพูดคุยกันได้แต่ถ้าหกปีเนี่ยเวลามีปัญหาเขาไม่เคยพูดคุยเลยเราก็อาจจะต้องกลับมาพิจารณาทบทวนตัวเราเองแล้วก็ทบทวนในเรื่องของสัมพันธภาพแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นหก
ครับ ครับ
ค่ะ
ปีนี้เรายังไม่ลึกซึ้งเรายังไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันแสดงว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะคิดแต่เรื่องเซ็กส์ก็ได้
อืม
ฝ่ายผู้หญิงก็เลยไม่ผูกพันกับคุณแต่ถ้าคุณเนี่ยเป็นที่ปรึกษาที่ดีเวลาเขามีปัญหาคุณคอยปลอบใจเวลาทะเลาะกันคุณคอยช่วยแก้ไขกันบ้างปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันหมอคิดว่าอันนี้สิมันเป็นประเด็นที่สำคัญว่าเวลาเขามีปัญหาตรงนี้เขาจะเล่าให้เราฟัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจที่สุด
อย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่จะบ่งบอกอะไรฝ่ายชายไหมคะว่าผู้หญิงอาจจะหมดรักแล้วอาจจะเบื่อแล้ว
เกี่ยวไหม
ถ้าเราเชื่อมโยงความรักกับเซ็กเนี่ยว่าเขาไม่อยากมีเซ็กแสดงว่าเขาหมดรักเนี่ยแสดงว่าเราคิดตื้นมากเลยนะ
ค่ะ
เราเข้าใจผิด
อืม
ใช่ไหมบางครั้งนี่เขาอาจจะรู้สึกเหนื่อยบาง
ไปเยอะนะ
ค่ะ
ครั้งเขาอาจจะกังวลเรื่องของการมีมีเซ็กส์ก็ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักเราแต่
ครับ
ค่ะ
ถ้าเขาไม่คุย
ค่ะ
พูดเท่าไหร่ก็ไม่คุยไม่ให้คำปรึกษาอะไรเลยคือไม่ยอมหันหน้ามาคุยกัน
ค่ะ
ก็คงเป็นตัวบอกเลยว่าอาจจะหมดรักแล้วจริงๆก็คงต้องปล่อยไป
อืม ลองพยายามดูนะครับแล้วก็อย่างที่คุณหมอบอกอย่าเอาเซ็กส์เนี่ยมาเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
นะครับก็เป็นปัญหาเรื่องของการสื่อสารมากกว่าแล้วก็ทำความเข้าใจกับเธอซะ
ค่ะ ตอนนี้มาตอบปัญหากับสายโทรศัพท์นะคะที่รออยู่ทางหน้าจอชูรักของเราค่ะกับสายนี้เลยค่ะคุณเล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยากจะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับแฟนครับ เราคบกันประมาณห้าหกปีแล้วฮะ
อือหือ
ครับ
แล้วทีนี้เกิดปัญหาที่ว่าไอ้ แฟนไปมีคนอื่น
ที่บอกว่าเขาไปมีคนอื่นแล้วเนี่ย ทราบจากตรงไหนครับ
เขาโทรมาแล้วทีนี้ผมเดินออกไปแล้วไอ้แฟนก็เลยเอามาให้คุย ผมก็คุยกับเขาว่า คนเนี้ยผมรักมากผมขอคืนได้ไหมผมก็ว่าอย่างนี้
ครับ อืมเขาให้ไหมครับ
เขาบอกว่าเคลียร์ปัญหาเอาเองเขาว่าอย่างนี้
ในผู้หญิงเขายืนยันว่าเขาจะเลิกกับคุณหรือว่ายังไงครับ
แฟนผมบอกว่าถ้าเลิกก็ต้องไอ้จบทั้งสามคนอ่ะ
เคยคุยกันยังไงบ้างครับว่าเออผมรักคุณมากแล้วไม่อยากให้คุณจากผมไปอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าอย่าพูดอย่างนั้นเลยอย่าทำอะไรเพื่อเขาอีกเลยเขาว่าอย่างนี้
ทีนี้ถ้าถามว่าการที่เราอยู่กับแฟนแล้วแฟนเราไม่ซื่อสัตย์กับเราเนี่ยแล้วคุณจะยังคงคงรักเขาอยู่ไหมครับ
รักครับ
อย่างนั้นถ้าเขามีคนอื่นเขาอยู่กับคุณทำกับข้าวให้คุณกิน คุณโอเคไหมครับเพราะว่า การที่คุณทำแบบนี้มันทำให้เขามีความสุขด้วย แล้วในขณะเดียวกันคุณก็ได้อยู่กับเขาด้วย
แล้วผมก็ต้องกลายเป็นคนทุกข์ใช่ไหมฮะ
ไม่สิครับ เมื่อกี้คุณเป็นคนบอกเองว่าคุณเสียสละให้เขาได้นี่ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ยอมรับว่าเขาต้องอยู่ด้วยกันนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าแค่โทรคุยกัน
ความหมายความรักของคุณก็คือว่าเขาจะต้องอยู่กับคุณ เอ่อ ทำกับข้าวให้คุณ มีชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่าง ห้ามยุ่งกับคนอื่นเด็ดขาด
ใช่ฮะ
อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
อ่าฮะ แล้วมันเป็นไปได้ไหมครับ
บอกว่าเขาจะพยายาม
ถ้าอย่างนั้นก็ลองให้โอกาสเขาสักนิดนึงดีไหมครับ ว่าเขาจะพยายามทำได้ในช่วงเวลาสักเท่าไหร่ คุณให้โอกาสเขา เขาอาจจะทำผิดพลาดไปแล้ว หมอคิดว่าก็โอเคนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราใจร้อนเกินไปเนี่ย บางทีไปรบเร้าเขาเยอะ เช่น เอ่อ ทุกอย่างต้องจบภายในเวลาที่เราต้องการอย่างเงี้ยนะครับ หมอว่าแทนที่มันจะจบลงอย่างสวยงาม มันก็อาจจะพังก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าให้เวลาแล้ว แล้วเขาก็ยังไม่ซื่อสัตย์
อืม
ยังแอบไปคบหาสมาคมกันอยู่ หรือมีแนวโน้มจะนอกใจอยู่เรื่อยๆ หมอคิดว่าคุณคงมีทางเดียวที่จะต้องเลือกก็คือต้องตัดใจครับ
ถ้าเกิดถึงจุดต้องเลิกนี่ ทางคุณเล็กเองจะวางแผนจัดการกับชีวิตของตัวเองยังไงคะ
ถ้าเราทำดีที่สุดแล้ว แล้วเขายังไม่เลือกเรา ก็ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไม่ดีนะ อันนี้เป็นการมองให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่าขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับ ถ้าคุณต้องทุกข์ทรมานอยู่ตลอดชีวิตเนี่ย หมอคิดว่าคงไม่ใช่หรอก
อืม
นะ มันคงไม่ได้มีอะไรดีขึ้น ตราบใดที่เรายังไม่ได้หันกลับมาดูแลตัวเราเองเนี่ย ชีวิตเราก็คงอยู่ด้วยความลำบากแล้วก็ทุกข์ใจไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ให้โอกาสและอาจจะเผื่อใจไว้บ้างแล้วพอถึงวันนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆที่เราต้องผิดหวังจริงๆ
ค่ะ
อันนั้นเราก็คงจะ เอ่อ ปรับใจยอมรับได้บ้าง
ค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณเล็กนะคะ
ครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอแดนคนเก่งของเรานะครับคุณหมอ Dr.Kampanart Tansithabudhkun ที่มาช่วยให้ความกระจ่างศาสตร์กับทุกข้อข้องใจกับคุณผู้ชมทางบ้านของเราครับคุณหมอแดนขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ